เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้หลวงพี่อยู่ที่วัดฮ่องกอกดวงดีนะอยู่ที่อำเภอสารภีจังหวัด เชียงใหม่วันนี้ก็ได้มาอ่านในพระไตรปิฎกเล่มที่22ฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย นะ เล่มที่22ในวันนี้นะซึ่งก็จะเป็นในเรื่องราวของ สิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนว่าขอให้ พวกเรานั้นเนี่ยนะจงในกาย คตาสติสูตรเนี่ยให้ เรานั้นเนี่ยรู้ชัดถึงการ ยืนเดินนั่งนอนนะอยู่ในความไม่ประมาทนะมีความเพียร นะมีจิตที่ ภายในที่คงที่นะไม่ ฟุ้งซ่านต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ ในหลักธรรมคำสอน ในพระพุทธศาสนา ที่เป็นหัวใจสำคัญก็คือการ ไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมแล้วก็การทำจิตใจให้ผ่องใส เพราะถ้าหากว่าเรามีจิตใจที่ร่าเริงเบิกบานนะมีปัญญาที่ร่าเริงเบิกบานเนี่ย นะเราก็ย่อมมี ความยินดีนะ มีความเข้าใจนะในความเป็นจริง ของชีวิตได้ นะเพราะฉะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสสอนแก่เหล่าพระสาวกของพระองค์ว่าให้เป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อม นะอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็มีความสำรวม นะ นั่ง นิ่งเงียบนะพยายามไม่ใช้เสียงมากนะดำรงอยู่ในสารธรรมมีความบริสุทธิ์ควรแก่การ คำนับควรแก่การต้อนรับควรแก่การอัญชลีนะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ ถือว่าพระสงฆ์หรือพระสาวกนั้นเป็นเนื้อนาบุญ ของโลกเลยทีเดียว นะ หรือใน เรื่องราวนะที่ พุทธองค์ได้ทรงตรัสในจุลปุณณมสูตรนะที่ วัดบุพารามซึ่งเป็นวัดที่นางวิสาขาได้สร้างถวายนะถึงความเป็นสัตบุรุษนะว่าพึงจะต้องเป็นผู้ที่มี ความคิดนะ แบบสัตบุรุษมีความรู้นะมีถ้อยคำที่ดี นะเป็นประโยชน์มีความเห็นที่ถูกต้อง มีศรัทธานะ ในคุณความดีมีหิริ โอตตัปปะความละอายต่อการทำบาปแล้วก็ความเกรงกลัวต่อการทำบาปความเป็นผู้มีสติตั้งมั่น นะมีปัญญา นะมีเชื่อในผลแห่งกรรม นะ เชื่อในบุญคุณของพ่อแม่เหล่านี้เป็นต้น รวมถึงเรื่องราวที่พระองค์ทรงตรัสกับพราหมณ์ที่ชื่อว่า คณกะนะว่าพระพุทธองค์นั้นในการสอนพระสาวกนั้นก็จะสอนเป็นลำดับ นะ ขอให้พุทธบริษัทพระองค์นั้นเป็นผู้ที่มีศีลนะส่วนพระสงฆ์ก็เป็นผู้ที่มีความ สำรวมในปาติโมกข์นะสำรวมใน ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะเป็นผู้ที่มีความ ตื่นรู้นะชำระจิต ของตนให้บริสุทธิ์นะ มีสติรู้ตัวกับปัจจุบันขณะ อยู่ใน เสนาสนะอันสงัดไม่ว่าจะเป็นถ้ำหรือโคนไม้นะหรือภูเขา นะมีความไม่พยาบาทไม่ปองร้ายนะมีความเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ จนทำให้ พราหมณ์คณกะนั้นเกิดความศรัทธาเลื่อมใส นะประกาศขอเป็น อุบาสก นะของพระพุทธองค์ในพุทธศาสนาซึ่งถ้อยคำของ พราหมณ์คณกะนะก็จะมีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้นะ ว่า ข้าแต่ท่านพระโคดมเปรียบเหมือนบรรดาไม้ที่มีรากหอมเขายกย่องกฤษณาว่าเป็นเลิศ บรรดาไม้ที่มีแก่นหอมเขายกย่องแก่นจันแดงว่าเป็นเลิศบรรดาไม้ที่มีดอกหอมเขายกย่องดอกมะลิว่าเป็นเลิศฉันใด โอวาทของพระโคดมก็ฉันนั้นเหมือนกันแลบัณฑิตกล่าวได้ว่าเป็นเลิศในบรรดาธรรมของครูที่นับว่าเยี่ยม ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งจริงๆพระเจ้าข้าแจ่มแจ้งจริงๆพระเจ้าข้า ท่านพระโคดมทรงประกาศธรรมโดยปริยายเป็นอเนกเปรียบเหมือนหงายของที่คว่ำหรือเปิดของที่ปิด หรือบอกทางแก่คนหลงทางหรือตามประทีปในที่มืดด้วยความหวังว่า ผู้มีตาดีจักเห็นรูป ทั้งหลายได้ฉะนั้นข้าพระองค์ขอถึงพระโคดมผู้เจริญ พระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะขอท่านพระโคดมจงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้ เป็นต้นไปนะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่พราหมณ์ คณกะนั้นเนี่ยมีความศรัทธาในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะหรือสิ่งที่พระอรรถกถาจารย์ได้กล่าวถึงเรื่องของปัญญาล่าเริงว่าก็พึงจะต้องเป็นปัญญาที่ มากนะมากด้วยความล่าเริงด้วยความรู้นะด้วยความ ยินดีนะด้วยความปราโมทย์นะบำเพ็ญอยู่ในศีลในสมณธรรมต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะก็มีถ้อยคำ นะของพระอรรถกถาจารย์อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้เช่นเดียวกัน ว่าปัญญาล่าเริงเป็นไฉนชื่อว่าปัญญาล่าเริงเพราะบุคคลบางคนในโลกนี้มากด้วยความล่าเริงมากด้วยความรู้ มากด้วยความยินดีมากด้วยความปราโมทย์บำเพ็ญศีลบำเพ็ญอินทรียสังวร บำเพ็ญ โภชเนมัตตัญญุตานะ ชื่อว่ามีปัญญาล่าเริงเพราะเป็นผู้มากด้วยความล่าเริงเป็นผู้มากด้วยความปราโมทย์รู้แจ้งฐานะและมิใช่ฐานะนะชื่อว่ามีปัญญาล่าเริงเพราะเป็นผู้มากด้วยความล่าเริงเหล่านี้เป็นต้น นะหรือแม้แต่ในสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสสอนให้พระสาวกทั้งหลายนั้นเนี่ยอยู่ด้วยความเรียบร้อยนะนั่งก็แบบมีความเงียบนะไม่พูดจา ไปเรื่อยนะส่งเสียงดังไม่สำรวมต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะพระองค์ก็ทรงตรัสสอนไว้นะ ว่าสมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้ามีภิกษุสงฆ์ห้อมล้อมประทับนั่งกลางแจ้งในราตรีจันทร์เพ็ญ นะเป็นวันครบ4 เดือนแห่งฤดูฝนวันนั้นเป็นวันอุบาสก15 ค่ำขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเหลียวดูภิกษุสงฆ์ซึ่งนิ่งเงียบอยู่โดยลำดับจึงตรัสบอกภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายบริษัทนี้ไม่คุยกัน นะบริษัทนี้เงียบเสียงคุยดำรงอยู่ในสารธรรมอันบริสุทธิ์ภิกษุทั้งหลายภิกษุสงฆ์นี้ เช่นเดียวกับผู้ที่ควรแก่การคำนับควรแก่การต้อนรับ ควรแก่ทักษิณาทานควรแก่การอัญชลีเป็นเนื้อนาบุญของโลกอย่างอื่นที่หายิ่งกว่ามิได้ นะเพราะนั้นก็ เนี่ย ขอให้ภิกษุของพระองค์นั้นเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเรียบร้อยนะหรือแม้แต่ในกายคตาสติสูตรนะที่ว่าให้รู้ชัดนะถึงการยืนเดินนั่งนอนนะก็มีถ้อยคำใน พระไตรปิฎกเล่มนี้นะว่าภิกษุทั้งหลายประการอื่นยังมีอยู่อีกภิกษุเดินอยู่ก็รู้ชัดว่ากำลังเดินยืนอยู่ก็รู้ว่ากำลังยืนนั่งอยู่ก็รู้ชัดว่ากำลังนั่งหรือนอนอยู่ก็รู้ชัดว่ากำลังนอน หรือเธอทรงกายโดยอาการใหญ่อยู่ก็รู้ชัดว่าทรงกายโดยอาการนั้นๆเมื่อภิกษุนั้นไม่ประมาทมีความเพียรส่งตนไปในธรรมอยู่อย่างนี้ย่อมละความดำริพล่านที่อาศัยเรือนเสียได้เพราะละความดำริพล่านนั้นจิตอันเป็นกายในเท่านั้นย่อมคงที่แน่นิ่ง นะเป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะหรือในเรื่องราวที่พระองค์ทรงตรัสในจุลปุณณมสูตรนะที่วัดบุปผารามที่นางวิสาขาสร้างถวายนะก็มีถ้อยคำ ที่เมื่อกี้นี้หลวงพี่ได้บอกถึงเรื่องที่ว่าผู้ที่เป็นสัตบุรุษนะแต่พอดีอันนี้ค่อนข้างจะยาวยาวมากยาวถึง2 หน้านะ หลวงพี่ก็ขอสรุปให้ฟังแล้วกันนะ ว่าภิกษุทั้งหลายสัตบุรุษย่อมเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมของสัตบุรุษภักดีต่อสัตบุรุษมีความคิดอย่างสัตบุรุษมีความรู้อย่างสัตบุรุษมีถ้อยคำอย่างสัตบุรุษมีการงานอย่างสัตบุรุษนะฮะ มีความเพียรปรารภแล้วนะมีศรัทธามีหิริโอตตัปปะมีสติตั้งมั่นมีปัญญา นะไม่คิดเบียดเบียนตนเองนะไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่นนะเป็นที่งดเว้นจากการพูดเท็จงดเว้นจากการพูดคำหยาบคำเพ้อเจ้อคำส่อเสียด นะเว้นจากปาณาติบาตนะ แล้วก็ เพราะฉะนั้นเนี่ย เชื่อในเรื่องว่า ผลของวิบากกรรมที่ทำดีทำชั่วนะเชื่อในเรื่องของทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเชื่อถึง โลกนี้มีโลกอื่นมีนะเชื่อถึงมารดาบิดาว่ามีคุณ นะมีพระคุณต่อเราทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น นะ ในจุลปุณณมสูตรนะก็เป็นถ้อยคำที่ กล่าวไว้เช่นนั้นนะเพราะฉะนั้น ในวิชาชีวิต ตามพระไตรปิฎกเล่มที่ 22 นะที่หลวงพี่ได้อ่านให้ฟังเนี่ยถ้าพอสรุปเป็นวิชาชีวิตแล้วก็จะเป็นเรื่องราวของความที่แบบมีจิตใจเบิกบานแจ่มใสนะมีความรู้ความยินดีนะดำรงอยู่ในสารธรรมนะประพฤติปฏิบัติด้วยความบริสุทธิ์นะ มีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนนะ รู้ชัดถึง การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปที่พุทธองค์ทรงตรัสนะ ถึงความ เข้าใจถึงการรู้แจ้งนะที่พระสารีบุตร พระองค์ตรัสว่าพระสารีบุตรเนี่ยเป็นผู้รู้แจ้งถึงการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป รู้ถึงความเสื่อมก็เลยไม่ยินดียินร้ายเหล่านี้เป็นต้นก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้เหมือนกันนะ ที่หลวงพี่จะได้ขออ่านให้ฟังนิดนึงแล้วกันว่าธรรมเหล่านั้นเป็นอันสารีบุตรรู้แจ้งแล้วทั้งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเธอรู้ชัดอย่างนี้ว่าในว่าธรรมที่ยังไม่มีแก่เราย่อมมีที่มีแล้วย่อมเสื่อมไปอย่างนี้เธอไม่ยินดียินร้ายไม่ถูกตัณหาทิฏฐิอาศัยนะหลุดพ้นแล้วพรากไปแล้วมีใจที่ถูกทำให้ปราศจากเขตแดนแล้วเธอรู้ชัดว่า คุณพิเศษเป็นเหตุสลัดออกไปนะเพราะฉะนั้น นี่ก็เป็น เนื้อหานะของ ในพระไตรปิฎกเล่มนี้นะรวมถึงในจุลปุณณมสูตรนะที่พระองค์ทรงตรัสว่าผู้ที่เป็นสัตบุรุษนั้นเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มี ความคิดที่ดีมีความรู้ที่ดีมีถ้อยคำที่ดีมีฮิริโอตปะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้น มนุษย์เราเนี่ยมีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนที่เราพึงจะต้องหาค้นหาตัวเรานะ แล้วเราเองนั้นเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเก่งไปทุกเรื่องนะขอให้เราแบบว่าทำตัวให้เรียบง่ายนะ ทำอะไรคนเดียวไม่ไหวก็หาคนอื่นมาช่วยเรานะทำสิ่งใดๆก็ทำด้วยความสุขความเบิกบาน นะครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าการทำสิ่งใดด้วยความรักนะแบบอย่างจดจ่อด้วยความสุขอย่างจดจ่อเนี่ยมันก็เป็นสมาธิได้ นะขอให้เราได้มีเมตตานะ ในพรหมวิหารธรรมนะมีความรักนะในเพื่อนมนุษย์มีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะมีความสัมพันธ์ที่อบอุ่นแนบแน่นนะมีทัศนคติที่เติบโตได้และการทำงานใดๆเนี่ย นะ ก็ยึดในหลักของอิทธิบาทสี่คือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาโดยเฉพาะในเรื่องของฉันทะความชอบวิริยะความเพียรแล้วก็จิตตะการมีจิตใจจดจ่อแน่วแน่เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญถ้าหากว่าเรามีจิตใจที่จดจ่อแน่วแน่เนี่ยนะมันก็งานนั้นก็จะ สำเร็จได้ดีนะ ทำงานการงานใดๆก็ต้องพยายามที่จะดูแลตัวเราเองนะพักผ่อนให้เพียงพอนะมีความสดชื่นแจ่มใสมีความ ผ่อนคลายต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะ ความสุขนั้นเนี่ยมันก็มีรากฐานมาจากตัวเราเองอะนะชีวิตของเรานะเราต้อง ลิขิตเองนะต้องเขียนเองนะเพราะว่าชีวิตของทุกคนนั้นก็ มีคุณค่านะไม่ว่าจะเป็นคนกวาดขยะก็ดีพ่อค้าก็ดี นะ นักธุรกิจก็ดีหรือ นายแพทย์ที่ดูแลรักษาคนป่วยก็ดี นะหรือ ผู้พิพากษาก็ดีเนี่ย ในการตัดสินคดีต่างๆเหล่านี้เป็นต้นทุกคนก็มีคุณค่าด้วยกันทั้งนั้นเพราะนั้น ในชีวิตที่เรามีอยู่ก็พึงได้ใช้เวลาอย่างมีคุณค่ามีความใส่ใจสนใจต่อ คนรอบข้างนะ ขอบคุณสิ่งที่มัน ได้มีเป็นปัจจุบันกับตัวเรานะให้มีความเมตตานะต่อผู้คนทั้งหลายมีความ อ่อนน้อมถ่อมตนต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ความสุขอันเปี่ยมล้นเนี่ยมันก็เกิดจากสุขภาพที่ดีนะมีความซาบซึ้งใจนะมีเป็นผู้ที่มีน้ำจิตน้ำใจ นะทำอะไรก็พยายามที่จะทำด้วยความ สมดุลนะรากฐานของความสุขนั้นเนี่ยมันก็เกิดมาจากตัวเรานั่นแหละนะเพราะฉะนั้นในชีวิตของเรานั้นเนี่ยเราก็พึงจะได้ใช้เวลาที่ มีเหลือนี้อย่างแบบรู้จักคุณค่าของเวลานะมีความใส่ใจสนใจทำงานใดๆก็ มีความมุ่งมั่นจิตใจจดจ่อนะทำด้วยความ เบิกบานต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น ถ้าเราได้เข้าใจนะในความเป็นจริงของชีวิตเช่นนี้นะเข้าใจถึงโลกธรรมแปดมีสุขก็มีทุกข์มีลาภก็เสื่อมลาภเข้าใจถึงการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะเพราะนั้น ชีวิตนี้เราก็คงต้อง เลือกนะในสิ่งที่จำเป็นนะต่อการ ดำรงชีวิตนะพยายามที่จะไม่เปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่นนะรักษาสุขภาพให้ มีความแข็งแรงเพราะว่าจิตใจที่ดีเนี่ยมันก็จะต้องอยู่ ในร่างกายที่แข็งแรงด้วยถ้าร่างกายไม่แข็งแรงจิตใจมันก็จะอ่อนแอตามไปด้วยนะเพราะนั้นการมีทัศนคติที่ดีนะต่อคนรอบข้างทัศนคติที่ดีต่อการทำงานนะทำงานด้วยความสุขด้วยใจที่จดจ่อนะ มีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจเนี่ยนะ มีความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะมีความผ่อนคลายนะ เห็นถึงความสิ่งที่มีอยู่ในตัวเราในขณะนี้นะความสุขนั้นไม่ต้องมาจากการไขว่คว้าเพราะการไขว่คว้านั้นมันเป็นอนาคต ให้อยู่กับปัจจุบันขณะมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันเช่น สุขภาพที่แบบแข็งแรงไม่เจ็บป่วยต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้น ใน เนื้อหาหลักธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสในเรื่องนี้นะซึ่งเป็นเรื่องที่ให้เราอยู่ในความไม่ประมาทนะให้มีความเพียร นะมี จิตนะที่บริสุทธิ์นะ แล้วก็เป็น เอกคตารมณ์ นะ มีความคิดนะที่ดีอย่างสัตบุรุษนะมีความรู้ที่ดีมีถ้อยคำที่ดีนะมีความเห็นที่ดีนะมีสติปัญญานะ ละจากการ พูด เท็จพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะแล้วก็พยายามทำให้ตัวเรานั้นเนี่ยได้ซาบซึ้งกับความรักกับมิตรภาพนะที่จะบังเกิดขึ้นเพราะว่าคนเรานั้นเนี่ยมันมีจุดแข็งจุดอ่อนที่ไม่เหมือนกันนะเราไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่อง นะ ขอให้เดินสายกลางนะ ชีวิตเรานั้นเราคงต้องลิขิตเองต้องเขียนเอง ชีวิตนี้เป็นสิ่งสำคัญนัก ที่เราพึงจัก ต้อง ขีดเขียนเองอย่างแม่นหมาย ชีวิตนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วแม้จะต้องตาย พึงเข้าใจถึงคุณค่าของเวลา มีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ ยืนเดินนั่งนอนรู้ชัดอย่างแม่นมั่น ไม่ประมาทในการดำรงชีวิตอย่างฉับพลันมีความภาคเพียรนั้นย่อมงดงาม มีจิตใจที่บริสุทธิ์และผ่องใส มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นที่ตั้ง มีปัญญาล่าเริง อย่างดีพลัน มากด้วยความรู้ที่ดีนั้นย่อมงดงาม ไม่ยินดียินร้ายในชีวิต เพราะ ชีวิตได้ถูกลิขิต เช่นนี้นั่น ขอให้มีความสดชื่นแจ่มใสและเบิกบาน รากฐานของความสุขนั้นเกิดจาก ตัวของเรา ใช้เวลาที่อยู่อย่างมีค่า ขอบคุณผู้มีพระคุณทั้งหลายนั่น เมตตาต่อสรรพสัตว์สารพัน เชื่อมั่นอ่อนน้อม และถ่อมตน ย่อมถือว่าเป็นคนที่ดียิ่ง ขอให้ซาบซึ้งในทุกสิ่งและแห่งหน คำ ตัดสอนของพระองค์อยู่ในตน ขอให้เราทุกคน โชคดีพลัน ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่ 22 นะในเรื่องราวของจุลปุณณมกสูตรนะที่วัดบุพารามนะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสแก่พราหมณ์คณกะนะถึงเรื่องของ ความเป็นสัตบุรุษนะความเป็นผู้มีความสำรวมเป็นผู้มีหิริโอตปะนะมีจิตที่บริสุทธิ์มีสติระลึกรู้อยู่ในเสนาสนะสงัดขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานบอลเนี่ยโยมพี่โยมน้องท่านของท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงนะคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมาปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราดวงวิญญาณทั้งหลายในวัดฮ่องกอกดวงดี นะฮ่องกอกดวงดี อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ ไปรับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร